สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดแนวแซ่บๆ สู่กินสู่เบิ่งเด้อค่ะ เป็นตำซั่วกุ้งเด้งเด้อค่ะ เป็นตำซั่วกุ้งสุกค่ะ แซ่บๆ ยั่วๆ เลยค่ะ รสชาติเปรี้ยวๆ เค็มๆ นัวๆ เผ็ดๆ เด้อค่ะ อีหล่าน้อยกับลุงกำนันเพิ่นก็อยากกินเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่กุ้งลวกเด้งๆ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือเฮ็ดกันค่ะ อันดับแรกเลยก็สิลวกกุ้งก่อนเด้อค่ะ ตั้งน้ำใส่ใบบักกูดลงไปเนาะค่ะ พอใบบักกูดที่เราใส่ลงไปในน้ำเดือดๆ มันหอมแล้วเด้อค่ะ ก็ตักออก แล้วก็ใส่กุ้งค่ะ ตัวนี้ตัดหัว แล้วก็แกะเปลือกเด้อค่ะ ผ่าหลังเอาเส้นดำเพิ่นออก ลวกคราวเดียวค่ะ ลวกประมาณนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ปิดแก๊สปลงลง ตักขึ้นค่ะบัดนี้ ตักออกจากน้ำร้อนเด้อค่ะ ก็พักกุ้งไว้ค่ะ คันลวกประมาณนี้กุ้งก็สิกรอบๆ เด้งๆ เลยเด้อค่ะ พอดีพอดีค่ะ กุ้งสดๆ เด้อค่ะ หวานๆ โอ้ แค่กุ้งลวกก็เป็นตาแซ่บแล้ว อวยไปเบิ่งลุงกำนันค่ะ ให้ลุงกำนันฝานบักหุ่งให้ค่ะ อันนี้มือวางอันดับหนึ่งประเภทฝานบักหุ่งเด้อค่ะ ฝานได้เส้นงามๆ ค่ะ คนอิหยังมาฝานบักหุ่งเก่งแท้เนาะ จังหวะรอลุงกำนันเฮาก็มาตำบักพริกถ่าค่ะ มื้อนี้ก็ใส่พริกบ่หลายเด้อค่ะ เด็กน้อยกินนำ ตำบักพริกแหลกแล้วเด้อค่ะ ก็มาใส่บักเขือเทศค่ะ มื้อนี้อีหล่าใหญ่ว่าอยากกินบักเขือเทศหลายๆ ว่าซั่น อีหล่าใหญ่มักบักเขือเทศเนาะค่ะ ก็สิใส่บักเขือเทศลงไปหลายเติบเด้อค่ะ แล้วก็ตามด้วยบักนาวค่ะ บักนาวใส่หน่วยหนึ่งเลยเด้อค่ะ บักนาวก็บ่ค่อยมีน้ำเนาะ จากนั้นก็น้ำปลาค่ะ ปรุงรสนี่ก็ปรุงแบบตามใจชอบเลยเด้อค่ะ มักรสใดก็ใส่ลงไป น้ำปลาร้านัวๆ 2 ทัพพีเลยค่ะ ผงชูรสค่ะ บ่มักก็บ่ใส่เด้อค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ บ่กินหวานก็บ่ใส่ อันนี้น้ำบักนาวสดมันก็บ่คักเด้อค่ะ ใส่น้ำบักนาวเทียมลงไปนำ ก็คลุกเคล้าเครื่องทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ซิมรสเบิ่งตามเจ้าของมัก แต่ว่ามื้อนี้ข้อยสิตำออกแบบเปรี้ยวนำเด้อค่ะ เปรี้ยว เค็ม หวาน เผ็ดเนาะค่ะ ได้ครบสี่รสเลย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ซิมรสเบิ่งเด้อค่ะ เป็นอัวตัวตาแซ่บบ่ สีน้ำปลาแดกก็เป็นตาแซ่บเนาะ ก็เอาเส้นบักหุ่งที่ลุงกำนันเพิ่นสับไว้ลงไปค่ะ ตำให้เข้ากันค่ะ บัดนี้ อุ้ย กลิ่นหอมห่วยๆ สีก็เป็นตาแซ่บเด้อค่ะ ผู้เฮ็ดนี่บ่ได้กินเด้อค่ะ เมนูนี้ ตำเป็นแบบบักหุ่งเรียบร้อยแล้ว เราก็เอากุ้งลวกที่เราลวกไว้เด้งๆ กรอบๆ ลงไปค่ะ ตำให้เข้ากันค่ะ บ่ต้องตำแฮงเด้อค่ะ กุ้งเพิ่นสิเละ ตำพอไว้เพิ่นเข้าน้ำเข้าเนื้อกันนี่ล่ะค่ะ ส่ำแต่ตำกุ้งใส่บักหุ่งนี่ก็เป็นตาแซ่บแล้วเด้อค่ะ เบิ่งแหน่ กุ้งก็เด้งๆ กรอบๆ ตำบักหุ่งก็นัวๆ ส้มๆ เค็มๆ บัดนี้ก็ใส่เส้นขนมจีนลงไปค่ะ ตำแบบนี้ถ้าตำใส่ขนมจีนนี่เฮ็ดเป็นสีมีน้ำหลายๆ แหน่เด้อค่ะ เพราะว่าเวลาใส่ขนมจีนลงไปเพิ่นจั่งสิบ่อืดเนาะค่ะ นี่คนให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ โอ้ ทั้งเฮ็ดทั้งน้ำลายไหลค่ะ แต่ว่าผู้เฮ็ดนี่บ่ได้กินนำเด้อค่ะ กินบ่ได้คือจั่งว่านั่นล่ะค่ะ ดูแลสุขภาพท้องสุขภาพไส้ บาดนี้เรียบร้อยแล้วก็มาเทใส่จานค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ สีสันก็จัดจ้านเด้อค่ะ รสชาติก็จัดจ้านคือกันค่ะ มาค่ะ มื้อนี้มากินตำซั่วกุ้งเด้ง ตำซั่วกุ้งสุกนำกันค่ะ
อ้าว ลุยค่ะ สวัสดีค่ะ ลุยลุยลุย ส้มตำกุ้งสุกค่ะมื้อนี้
ซดไม่ได้
อากาศกี่องศา
34 จ้า
อากาศร้อน กินตำบักหุ่ง ใส่กุ้ง กุ้ง กุ้ง
ไก่กับเนื้อ
คนมักกุ้ง แซ่บแซ่บ แซ่บปะ ลุงแซ่บปะ ลุงกินกับข้าว ลุงกับข้าว กินกับปุ้น กินกับข้าว โอเค
เนื้อแซ่บหลาย
มีไก่แล้วก็เนื้อในพานนำเด้อ เนื้อเค็ม
สั่งได้จ้า
สั่งได้อีกแล้ว โอเคค่ะ คนมักกุ้ง
นี่
คนมักเนื้อ โอเคค่ะ ถูกใจ เมนูนี้ไผขอคะ หลาขอ เอาเลย เอาเลย
สองตัว
โอเคค่ะ
เบิ่งเด้อค่ะ
กิน เดี๋ยวไปเฮ็ดแข้วจะไม่ได้กิน
อากาศก็แฮงร้อนเด้อค่ะมื้อนี้ ยังพากินแนวเผ็ดๆ แซ่บๆ ร้อนๆ แฮงร้อนไปกันใหญ่อีกค่ะ แต่ถามว่ารสชาติแบบนี้สำหรับมื้ออากาศร้อนๆ มันก็ส่วงวะส่วงวะเนาะค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาค่ะ สวัสดีค่ะ